ครอบ
ครอบ
ครัว
ครัว
ของ
ของ
ฉัน
ฉัน
มี
Was?
มี
มี
7
เจ็ด
คน มี
มี
น้ำใจ
น้ำใจ
ครอบ
ครอบ
ครัว
ครัว
เก่งมากปะป๊าเก่งมาก
ครัว
ครัว
ค่ะ
ของ
ของ
ฉัน
ฉัน
ซื้อ
ซื้อ What the word?
ของ
ของ
เล่น
เล่น
ครอบ
ครอบ
ครัว
ครัว
ของ
ของ
ฉัน
ฉัน
ซื้อ
ซื้อ
เสื้อ
เสื้อ
ผ้า
ผ้า
ให้
ให้
หนู
หนู
ไม่ใช่
ไม่
ฉัน
ฉัน
เอาไปได้